อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวท๊อฟพาพี่น้องเลาะฮั้วเลาะสวน เลาะไร่เลาะนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวท๊อฟสิพาพี่น้องไปเบิงการทำการเกษตรแบบผสมผสานพี่น้องครับ ปลูกพืชปลูกผักนะครับ อยู่ข้างเถียงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะใส่เนื้อที่บ่หลายครับพี่น้องครับ แต่ว่าปลูกพืชผักสวนครัวเกือบทุกอย่างเลยนะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวท๊อฟคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้นะครับผมพี่น้องบ่าวท๊อฟพาพี่น้องมาเบิงสวนเกษตรแบบผสมผสานเนาะครับเนาะพืชผักสวนครัวนะครับผมพี่น้องครับเพิ่นปลูกเกือบทุกๆอย่างเลยนะครับผมพี่น้องครับที่กินได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเจ้าของสวนเพิ่นกะบ่สะดวกออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมมื้อนี้ผมก็เลยออกมาคนเดียวเนาะครับเนาะ นี่นะครับผมเริ่มย่างเข้ามาที่แรกนะครับเพิ่นก็สิปลูกต้น มะเขือนะครับเด้อมะเขือข้างกบบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ครับ มีแต่ต้นงามๆนะครับเขียวไปเบิดเลยนะครับผม เพิ่นก็สิปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกไปเนาะครับเนาะของไผของมันนะครับผมนี่ครับ ต้นมะเขือนะครับย่างเข้ามาที่แรกเนาะครับเนาะ กสิมีย่างเข้ามาอีกกสิมีต้นมะพริกนะครับเด้อนี่ครับ มีต้นพริกนะครับผมกำลังใหญ่เขียวเลยนะครับผมเนี่ย ต้นพริกเพิ่นกะ การปลูกเพิ่นกะเอาเฟืองมาใส่นะครับเนาะเฟืองแล้วก็ขี้งัวนะครับผมขี้งัวอยู่ข้างเถียงเพิ่นนะครับเนาะนี่นะครับ แล้วก็มีต้นหมักฮุงน้ำเด้อครับเด้อนี่ต้นหมักฮุงกระปลูกนะครับผม ถัดมาอีกก็สิเป็นต้นหมักพริกนะครับ น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็ ต้นใหญ่แห้งนะครับผมต้นเขียวงามคักเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เดินมาข้างนี้ก็จะเป็นต้นพริกอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เพิ่นปลูกแซมขึ้นมาไว้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มีมะเขือขนน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่มะเขือขน เวลามันใหญ่มากก็เอาไปตำกินกับส้มตำเนาะครับเนาะ นี่นะครับมะพริกนะครับนี่ เป็นตะเผ็ดเนาะครับเนาะมะพริกก็ได้ นี่ครับย่างมาอีกก็เป็นมะเขือเนาะครับเนาะต้นมะเขือ อาจจะเป็นมะเขือขนคือกันนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับผม นี่นะครับเดินมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เดินมาเรื่อยๆคางรั่วเพิ่นบัดนี้ครับพี่น้องครับ คางรั่วเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ กสิมีหมักแตงก็มีนะครับเด้อที่อู้ปลูกหมักแตงนำนะครับนี่ หมักแตงหมักใหญ่เลยนะครับ โอ้โห หมักแตงกวาบ้านเฮาเลยนะครับพี่น้องครับ ใส่เนื้อที่แบบสุดยอดอีหลีนะครับผมพี่น้องครับ นี่ก็เป็นหมากพริกนะครับ แล้วก็มีต้นคะน้านำเด้อครับเด้อนี่พี่น้องครับ ต้นคะน้า แล้วก็เดินมาอีกเนาะครับเนาะเดินมาอีกก็สิเป็น ผักสลัดก็มีนะครับผมพี่น้องครับ ผักสลัดนะครับสวนผักสลัดเพิ่น เนื้อที่กับบ่หลายนะครับผมผักสลัดก็ เฮ็ดเป็นแปลงเป็นแปลงไปเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิมี ดอกดาวเรืองปลูกแซมขึ้นมาอีกนะครับผมพี่น้องครับ แล้วก็สิมีผักกาดดอกก็มีนะครับเด้อนี่ถัดมาจากนานผักสลัดเนาะครับเนาะ ก็สิเป็นหนานผักกาดดอกนะครับนี่ครับ ผักกาดดอก 2-3 นานเลยนะครับผมนี่ครับ สุดยอดนะครับผมพี่น้องครับ ใส่เนื้อที่แบบว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์เนาะครับเนาะ ปลูกพืชผักสวนครัวเฮากะถือว่าดีนะครับผมพี่น้องครับปลูกพืชผักสวนครัวกะ เฮาปลูกกินเองกะปลอดสารพิษนะครับผมโดยที่บ่ได้ไปซื้อตลาดเนาะครับเนาะ มันจะเป็น บ่เป็นอันตรายต่อร่างกายเฮานะครับผมนี่ครับ ผักกาดเพิ่นอู้ดกงามอีหลีนะครับผมพี่น้องครับ นะครับผม ใส่เนื้อที่บ่หลายเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผม อันนี้ก็สิเป็นหอมป้อมนะครับผม ผักหอมป้อมนะครับนี่ครับ สุดยอดนะครับมีแต่ต้นงามๆนะครับผมพี่น้อง งามหลายเนาะครับเนาะ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมก็สิเป็น ผักบุ้งนะครับผมผักบุ้งจีนนะครับผมนี่ครับ เอาไปผัดไปทอดกับอู้พี่น้องเลยบ่ต้องซื้อเนาะครับเนาะ ปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับในนี้นะครับผม มีผักบุ้งด้วยนะครับผมเพิ่นก็ ปลูกเป็นสัดเป็นส่วนไปนะครับผมพี่น้องครับ ก็คือแบ่งเป็นนานเลยน้อยนะครับเป็นแปลงเป็นแปลงไปเนาะครับเนาะ นี่นะครับ สำหรับน้ำเพิ่นนะครับผมน้ำเพิ่นก็จะใส่เครื่อง เป็นเครื่องเหมือนเครื่องสูบน้ำนะครับที่เป็นเหมือนเครื่อง เป็นเครื่องตัดหญ้าแต่ว่ามันเขาติดตั้งเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับผมกะ เวลาเนี่ยมันแรงมาเพิ่นก็ไปสูบมานะครับสูบมาแล้วก็มาฉีดทั่วสวนเลยนะครับผม ฉีดจากบ่อน้ำนะครับผมข้างนู้นนะครับผมกับบ่อไก่เนาะครับเนาะ ก็ เป็นการประหยัดอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะโดยเฮาบ่ได้ใส่น้ำประปาเลยนะครับผม ก็คือสูบน้ำมาฉีดมาพ่นเลยนะครับผม ระบบน้ำเพิ่น ตรงนี้ก็สิเป็นสปริงเกอร์น้ำก็มีนะครับผมแบบเปิดสปริงเกอร์เอาเลยเนาะครับเนาะ นี่นะครับเป็นแบบสายยางฉีดก็มีครับทางด้านโน้นเนาะครับเนาะ มาทางนี้นะครับผมทางนี้ก็สิเป็นต้นหอมบัวนะครับผมต้นหอมบัวผักหอมบัวบ้านเฮานั่นแหละครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ปลูกไว้อีกนานนึงนะครับนี่ครับ ปลูกไว้อีกหนานหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ผักสลัดนะครับผักสลัดก็ปลูกไว้อีกเนาะครับเนาะ มาทางด้านรั้วเนี่ยจักหน่อยนะครับรั้วฝั่งทางนี้นะครับเนาะ ก็สิเป็นเครือหมักแตงเนาะครับเนาะ มีแตงมีถั่วนะครับผมมีต้นถั่วด้วยนะครับ นี่นะครับ รั้วเพิ่นก็อ้อมไว้กันงัวเขามากินเนาะครับเนาะนี่นะครับ มาด้านนี้นะครับทีนี้ก็จะเป็นคูแบบนี้เนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็ปลูก มันญี่ปุ่นนะครับผมมันญี่ปุ่นเนาะ หัวหนักกินใหญ่แหละครับผมพี่น้องครับนี่ครับ ปลูกมันแก้วนะครับเนาะ นี่นะครับผม สุดยอดนะครับผมพี่น้องครับ มาทางนี้นานผักกาดเพิ่นก็ปลูกเสริมขึ้นมาอีกเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่ ก็คือปลูกรุ่นนั่นให้มันใหญ่แล้วก็เฮาเก็บกินเนาะครับเนาะเฮาก็ปลูกรุ่นต่อมากอะให้มันใหญ่แบบ เสริมๆกันขึ้นมาเรื่อยนะครับผมพี่น้องครับ เพื่อบ่ให้เนื้อที่เฮาแบบ ถิ่มไว้ซื่อๆเนาะครับเนาะนี่นะครับผม ผักกาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผักหอมป้อมคือเก่านะครับนี่ครับจะเป็นแปลงเล็กๆนะครับแถวนี้น้อยนะครับเป็นจะแพงขนาดนะครับผม นี่นะครับ เท่าฝ่ามือนี่ครับแถวนะครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งแนวพุ่นนะครับ ปลูกซีแถวที่ๆกันเลยนะครับผมพี่น้องครับแต่ก็งามเนาะครับเนาะ นี่นะครับผม สุดยอดบ่ครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเด้อครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากไปลองเฮ็ดลองทำตามเบิ่งกะ ได้เลยนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น ผักชีนะครับผม ผักชีนะครับผมนี่ครับ กำลังใหญ่นะครับผมผักชีเป็นกระปลูกเป็นแถวนั่นนี่แหละครับผม ผักชีก็เอาไว้แกงกินนะครับผมแกงใส่ เนื้อหมูนะครับผมก็แซ่บเหมือนกันนะครับผมนี่ พืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเนาะครับเนาะ นี่นะครับผมพี่น้องสุดยอดบ่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ปลูกผักกินเองโดยไม่ต้องซื้อนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้ครับ เดินมาทางด้านนี้ก็สิมีต้นคะน้านะครับผมคะน้านะครับ แล้วก็ต้นมะเขียบก็มีนะครับเด้อต้นมะเขียบ ต้นพริกแล้วก็มีต้น ผักอีตูนะครับผมพี่น้องครับ นี่นะครับ ผักอีตูบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มีผักอีตูด้านนี้นะครับผม ผักสะระแหน่นะครับผม นี่ก็เป็นผักอีตู่นะครับผมพี่น้องครับ สุดยอดนะครับผมพี่น้องครับ เนื้อที่ 25 ตารางวา แต่ว่าปลูกได้หลายอย่างอีหลีนะครับผมพี่น้องครับ ดีกว่าปล่อยพื้นที่บ่ให้เกิดประโยชน์เนาะครับเนาะ เฮามาปลูกพืชผักสวนครัวกันดีกว่าผมว่าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นมะนาวนะครับผมพี่น้องครับ มะนาวเนาะครับเนาะ ต้นมะนาวนะครับผม ถ้าผู้ใดมีแผนวางแผนไว้ว่าสิมาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับผมพี่น้องครับ เฮาต้องเริ่มต้นไว้เลยนะครับผม สำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวหรือต้นไม้ที่เฮาอยากให้มันเกิดขึ้นข้างเถียงข้างนาข้างบ้านเฮานะครับผมพี่น้อง นี่ก็สิเป็นต้นมะนาวคือกันนะครับ มะนาวแล้วก็ต้นกระเจี๊ยบนะครับผม ได้ยินว่าหมากกระเจี๊ยบนี่สามารถเอาไปกินได้เลยนะครับเด้อ นี่ครับนี่ หมากกระเจี๊ยบต้นหมากใหญ่เลยครับนี่ นี่นะครับผม มาทางด้านนี้ก็สิเป็นมะเขือนะครับผม มะเขือ แล้วก็ต้นใหญ่แหละครับพี่น้อง มะเขือเพิ่นก็ได้ นี่นะครับ สำหรับระบบน้ำเพิ่นนะครับผมพี่น้องครับ ระบบน้ำเพิ่นก็ใส่แบบสปริงเกอร์นำแน่นะครับผม สปริงเกอร์แล้วก็เสียบสายยางนะครับผม แล้วก็ฉีดเอาเนาะครับเนาะ ถ้าสปริงเกอร์บ่ทั่วถึง เฮาก็ต้องใส่สายยางฉีดเอาเนาะครับเนาะ เดินมาทางนี้ก็สิเป็นหมากพริกนะครับ พริกนะครับ แถวนี้เนาะ มีพริก มีดอกดาวเรืองนะครับผม ดอกดาวเรืองก็ดอกงามงามครับพี่น้องครับ ปลูกไว้บูชาพระเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีประมาณสองต้นบ่ครับเนี่ย สองต้น แต่ว่าก็ต้นเดียวก็ออกดอกหลายเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ไปเบิ่งข้างสวนเพิ่นครับ ข้างเถียงเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับว่ามีหยังแหน่นะครับผม ข้างเถียงหม่องร่มรื่นนี่นะครับผมพี่น้องครับ ว่ามีหยังแหน่เนาะ นี่นะครับผม เพิ่นก็ปลูกต้นลำไยไว้นะครับผม ต้นลำไยไว้ข้างเถียงนะครับผม เนี่ยก็มีตะไคร้ก็มีนะครับเด้อ ตะไคร้เนาะครับเนาะ นี่ ต้นตะไคร้ และก็ต้นไผ่นะครับผม ต้นไผ่นะครับ เดี๋ยวมีหมากแตงนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ แตงกวานะครับ ใหญ่เลยครับ แตงกวาครับ เดี๋ยวเดินไปข้างเถียงกันครับ วันนี้ว่ามีหยังแหน่เนาะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดไอเดียการปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับผม สำหรับผู้ที่มักการปลูกไม้เนาะครับเนาะ และก็ชื่นชอบธรรมชาตินะครับผม ผักปลอดสารพิษนะครับผม มาทางด้านนี้ก็สิเป็นต้นผักหวานนะครับผม ผักหวานเนาะครับเนาะ การให้น้ำเพิ่น เพิ่นก็เอาถังใส่น้ำเฮานี่แหละครับผม ก็มาเจาะก้นถังนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่เนาะครับเนาะ ในฝาเพิ่นก็น่าจะเจาะฝาเป็นแบบน้ำหยดนะครับผมพี่น้องครับ เพื่อจะให้ต้นมันได้รับความชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ ถัดมาก็สิเป็นต้นมะม่วงนะครับผมมะม่วงนะครับ แล้วก็เดินไปดูอีกครับทีนี้ เดินมาทางด้านนี้นะครับผมก็สิมีต้น ผักหวานเนาะครับเนาะผักหวานต้นใหญ่เลยนะครับผมพี่น้องครับท่วมหัวเลยครับผมพี่น้อง ใบใหญ่เลยนะครับเนี่ย เบื้องลำต้นนะครับผมลำต้นนี้ ใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่นะครับ กำบ่หุ่มเลยนะครับผม โอ้แสดงว่าเพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้วครับนี่ครับ ถัดมานะครับผมถัดมาก็จะเป็น ต้นมะม่วงคือกันนะครับผมหมากม่วงเนาะครับเนาะ มะม่วงนะครับเนี่ย แล้วก็ ลำไยด้วยนะครับต้นลำไยเสริมมาด้วยเนาะ แล้วก็สิมีต้นหญ้าแล้วครับผมต้นหญ้าสำหรับไว้ให้งัวเพิ่นกินล่ะครับผมนี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็มีต้นมะพร้าวนะครับเนาะมะพร้าวก็มีนะครับเนี่ย กำลังใหญ่เลยครับมะพร้าวครับผม แล้วก็มีต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงก็มีนะครับนี่ แล้วก็ ต้น ลิ้นฟ้านะครับผม ต้นลิ้นฟ้าหรือว่าต้นหมาก หมากหยังเขาเอิ่นนะครับผม ต้นลิ้นฟ้านะครับผม นี่นะครับ ต้นใหญ่แห้งนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น มีต้นมะม่วงเหมือนกันนะครับต้นมะพร้าวเหมือนกันเนาะครับเนาะ นะครับผม เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับสำหรับการชมสวนเกษตรผสมผสานนะครับผมสำหรับผู้ที่อยากปลูก พืชกินเองอยากปลูกผักกินเองเนาะครับเนาะ ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่บ่าวท๊อปนำมาแชร์ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องครับบ่าวท๊อปก็ขอขอบคุณนะครับผมพี่น้องที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเนาะครับเนาะที่กำลังเริ่มต้นอยากทำสวนเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะว่าเพิ่นปลูกหยังแน่เนาะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ